อีกหนึ่งคู่ คู่นี้ก็น่ารักอีกเช่นกันค่ะ หลังจากที่ออกมาประกาศว่า ลดสถานะ เราอาจจะเริ่มต้นจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่หลายๆคนก็ลุ้นว่าสรุปแล้วเนี่ยจีบกันติดไหม สถานะเป็นอย่างไร แล้วนักข่าวค่ะก็มีโอกาสไปเจอเคนภูภูมินะคะก็ถามกันตรงๆแหละว่าสรุปแล้วเนี่ย กลับมา return ในครั้งนี้ได้ไหม หรือเริ่มต้นจีบใหม่เนี่ยจีบสำเร็จหรือเปล่าคะคุณเคนภูภูมิ นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่ง step love ในการก้าวเดินของทั้งคู่นะคะถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะเคยเป็นแฟนกันมาก่อนนะคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องเคนกับน้องเอสเธอร์นะคะเคนภูภูมิกับเอสเธอร์สุปรีย์ลีลาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะที่หลายๆคนจับตามองมาโดยตลอด แต่เล็กซี่มองแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเขาไม่ได้เลิกคู่นี้เขาไม่ได้ลดสถานะอะไรเลย เพียงแค่อาจจะช่วงงอนๆกันเท่านั้นนะตอนนั้นนะคะก็เลยออกมาบอกว่าเริ่มจีบใหม่ เริ่มทำความรู้จักกันใหม่นะคะฝ่ายเอสเธอร์อาจจะงอนๆก็เป็นได้เคนภูภูมิก็บอกว่าได้ถ้าให้จีบเนี่ยผมก็จีบใหม่ผมก็พิสูจน์ให้คุณเห็นว่าผมเนี่ยรักจริงนะฮะถึงแม้ว่าต่างคนต่างทำงานด้วยกันทั้งคู่น้องเอสเธอร์ก็มีงานละครมีซีรีส์เคนภูภูมิก็มีงานละครมีซีรีส์แล้วก็น้องเคนภูภูมิเนี่ยรักเรื่องของการปลูกต้นไม้นะฮะมีการจำหน่ายขายต้นไม้ช่วยสังคมด้วยน้องเอสเธอร์ก็มีการทำร้านอาหารด้วยนะคะเอาเป็นว่าค่ะคู่นี้กลับมาแล้วกลับมาทำอะไรกันกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ฝ่ายชายน้องเคนภูภูมิเนี่ยเดินหน้า จีบ อย่างแบบเต็มเหนียวเลยนะคุณผู้ชมเรื่องราวที่ผ่านผ่านมาก็ปล่อยให้มันผ่านไปแต่เรื่องราวที่เริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งใน step ก้าวเดินของทั้งคู่ค่ะทำให้คู่นี้เนี่ยมันมั่นคงมากยิ่งขึ้นและโชว์ step ความหวานได้มากยิ่งขึ้นหลังจากที่มีการปรับความเข้าใจกันหลังจากที่เริ่มต้นนะคะคุยกันใหม่หรือหลังจากที่เริ่มทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะประสบการณ์เก่าๆเรื่องราวที่มันไม่ดีก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะฮะและเรื่องราวในครั้งนี้ค่ะหลายๆคนก็ถามว่าแล้วเนี่ยมองไปถึงขั้นแต่งงานหรือเปล่านะฮะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่นะที่เราก็มองถึงขั้นแต่งงานเลยแหละนะฮะคู่นี้ก็บอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่ากลับมา return กันนะคะครั้งนี้ก็เหมือนทำความรู้จักกันใหม่เราเนี่ยนะคะก็ได้เจอพี่เคนพี่เคนอีกร่างหนึ่งที่เราไม่เคยเจอนั่นเองค่ะตอนนี้เอสเธอร์ก็บอกว่าเอสเธอร์เนี่ยโตขึ้นและรู้สึกว่ามีวุฒิภาวะมากยิ่งขึ้นนะฮะต่างจากเมื่อก่อนอย่างมากเลยนะฮะไม่ค่อยสนใจคนรอบข้างแล้วแต่พอกลับมาในครั้งนี้ค่ะพี่เคนเนี่ยเขาใส่ใจมากยิ่งขึ้นดูแลเราดูแลคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นและเป็นห่วงเป็นใยเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะส่วน สถานะตอนนี้สรุปแล้วคืออะไรคะคุณเอสเธอร์ คุณเคนภูภูมินะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึก happy มากๆ กับการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆ คือเราเนี่ยก็มองในมุมบวกนะเราสองคนกลับมาคบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ถามว่านิสัยเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว มันก็มีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่เราอาจจะไม่พอใจตรงจุดนี้ ไม่พอใจตรงจุดนั้น แต่ก็เรียนรู้กันและปรับกันทำความเข้าใจกัน สู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั่นเอง ส่วนเหตุผลในการที่กลับมา return กัน กลับมารักกันค่ะผู้ชมคะต้องบอกแบบนี้เลยนะ เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยก็พยายามมากๆ เพราะตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังเด็กด้วยกันทั้งคู่ ความคิดความอ่านอาจจะยังดูเป็นเด็กอยู่นะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ย step อย่างที่บอกค่ะ โตขึ้น มุมมองความรักต่างๆเนี่ยเราก็มองไปในอีกมุมหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ยก็ตอนนี้ถามว่ามีการคุยกันไหม มีการคุยกันค่ะ คุยกันเรื่อยๆด้วยนะคะมองว่าเป็นเป้าหมายของชีวิตที่เป็นเป้าหมายเหมือนๆกัน เพราะเอสเธอร์และเคนภูภูมิค่ะ เขาบอกว่าเขาก็อยากสร้างครอบครัวนะคะสร้างครอบครัวน่ารักน่ารักอยู่ณตอนนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ณตอนนี้ happy ดีอะ happy อย่างไรบ้างคุณผู้ชมค่ะก็ดูสิในโซเชียลนะเอสเธอร์กับเคนภูภูมิเนี่ยเขาก็จะมีการโพสต์ภาพ moment moment น่ารักน่ารักให้เราได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นภาพ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนะฮะและเราก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะ ที่ไม่ค่อยมีข่าวฉาวให้เราได้เห็นสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีข่าวมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้ามือที่หกนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเป็นพ่อแง่แม่งอนมากกว่านะฮะเอาเป็นว่าถ้าปรับความเข้าใจกันได้ ถ้าข้าม step ความเขาเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนไปได้นะคะ เชื่อแน่ว่าอนาคตเนี่ยเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างแน่นอนนะคะถ้าใครเนี่ยอยากจะเห็น moment น่ารักน่ารักของคุณเคนภูภูมิ หรือน้องเอสเธอร์ค่ะ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะในโซเชียลต่างๆเอสเธอร์สุปรีย์ลีลานะคะหรือว่าเคนภูภูมิก็ search ไปได้ตรงตัวเคนภูภูมิเช่นกัน รวมไปถึงค่ะฝากโซเชียลของเราด้วยนะคะ mayahotnews นะคะคุณผู้ชมคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าในโซเชียลของเรามีทุกแพลตฟอร์มเช่นกันในโซเชียลนะคะแอปต่อต่อ TikTok นะคะแอปฟ้านะคะ Facebook ค่ะแอป ไอ จี นะคะหรือว่าเอ่อ YouTube ค่ะสามารถ search ไปได้เช่นกันที่ mayahotnews